หอมไหม
หอม 오징어
อยู่อันหิวไหม
히
ข้าวเหนียวตกนะครับ แม่งเอ้ยเสียดาย
어, ไม่ไม่ไม่โอ้โอ้ sorry นะคะ
เสียดายข้าวสวย
ทุกคนหิวไหม I know this time very หิวหิว time.
บาปไหมวะพี่อันเนี้ย
จริงจริงจริง오징어 don't buy.
ไอ้เก็บ ไอ้เก็บ มีปลาหมึกปะวะ มีปลาหมึกปะวะ
ยำเนี่ยยำทะเล
ยำปลาหมึกอ่ะ
I say Charlie
ไม่มีจริงดิ
please 오징어 오징어 order please.
ยำปลาหมึกอ่ะ
He buying
หาก็เลยเพิ่มมี
잠깐만 가민 또 가민
เออ โอ้ยมี
มี
นี่ฮะ
잠깐만 잠깐 만
โอจริงเหรอโอจริงเหรอแฮป
가민 룸 가민 룸 say speak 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 room. 아 잠깐만 why don't remember.
ไหนวะโอจริงเหรอ
니 바구니 장바구니 장바구니 how can say 장바구니
เอาแล้วไง
피자 no 장바구니
No นั้น no
อะไรจากปากตรงนี้เนี่ยโอจุงห
아 니
ปักกุนี
งิเนี่ย
가민 room real really room because
มาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
อ๋อหอยแมลงภู่
동 안 에?
เหลือถุงหนึ่งเดี๋ยวไปเว็บอันเนี้ย
อ๋อรู
니
้
아 짜이땅 도이나카 아 짜이땅 도이나카 짜이땅 도이나카 바구니
เนี่ย อะไรวะเนี่ยปลาหมึก
아니 아니 no 아니 빠묵지 조금 아니 noodle too much. I want 오징어.
อยู่ก็เอา noodle เอาไซดิ only ปลาหมึก eat ไปเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะเนี่ยอ่ะมือสกปรกสกปรกเนี่ย
스 파 아
ไป เออ
응
อร่อย
알아요.
อร่อยจบอ่ะเอาไป
아니 I want 아니 buying I but <laughs> 아니 찰리 오징어 order please.
ที่โต๊ะ
Okay. 찰리 okay but 찰리 noodle 오징어 have 오징어 조금 아니 1 2 3 4
พริกก่อนคุกๆเดี๋ยวมันก็มี 10 เทนนั่นแหละ
I want 오 징어 찰
อยู่ก็ eat โอจิ้งหงอกอ่ะ
아니 오징어 조금 조금 조금
อันนี้คนเรียนสีอะไร
오징어
เออโอจิ้งหงอกปลาหมึก
오징어 왜 조금 I don't.
not จบมัน don't have only โอจิ้งหงอก only โอจิ้งหงอกไม่มีเออ
응
อร่อย
알아요.
อร่อยจบอ่ะเอาไป
아니 I want 아니 buying I but <laughs> 아니 찰리 오징어 order please.
ที่โต๊ะ
Okay. 찰리 okay but 찰리 noodle 오징어 have 오징어 조금 아니 1 2 3 4
พริกก่อนคุกๆเดี๋ยวมันก็มี 10 เทนนั่นแหละ
I want 오 징어 찰
อยู่ก็ eat โอจิ้งหงอกอ่ะ
아니 오징어 조금, 조금, 조금.
อันนี้ Korea say อะไร
오징어.
เออ โอจิงหงอปลาหมึก
오징어 왜 조금? I don't.
not จกมัน don't have only โอจิงหงอ only โอจิงหงอไม่มี เออ เออร้องเพลงไปก่อนละ แสงสุดท้าย